รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
คุณผู้ช มต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการตลาดสดพระราม
ตลาดสดพระรามสี่ ไม่พูดพร่ำทำเพลงไม่ต้องพูดอะไรเลยวันนี้เรามีเรื่องที่จะต้องพูดเพราะว่าแขกรับเชิญของเราที่เราเชิญมาเนี่ยนะเขาเป็นดาราหน้าใหม่ของวงการบันเทิงไทย
เดี๋ยว ฮะ โอ
วินาทีนี้คิวแน่นมาก
้
จริงเข้ามายากนะดี
อุ๊ยตายแล้วนี่มาเพราะเจ๊เหรอขอบคุณเจ๊ครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวใจเย็นๆ
แต่ที่สำคัญนะครับคุณผู้ชมครับ Talk of the Town จริงๆ
เพราะ
ในเรื่องศัลยกรรม
เออ
วินาทีนี้ต้องเป็นเขาคนเดียวเท่านั้นนะบอกเลยว่าเขาจะมาเปิดใจกับตลาดสดพระรามสี่ของเราทุกเรื่องเลย
และเขาคนนี้ไม่ใช่ใครที่ไหนก๊อฟเบญจพลของพวกเรานั่นเอง
เฮ้
สวัสดีครับ สวัสดีครับสวัสดีครับพี่ไปนะ
โอ้โห
ไม่เลย โอ๊ยพอแล้ว
อ่าเออ
อืม
เออเออ เออ
โอ้โห เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอันนี้ดึงจริงไม่ต้องมี stand-in เลย
ต้องบอกนะคือเราอยู่กันจนเป็นพี่เป็นน้องกันจนเป็นคนในครอบครัวเดียวกันแล้วเนี่ยเขานึกจะคุยเขาก็ลืมตัวนะเขาเป็นแขกนะพี่
ภาพอันนี้ให้ดู มันเป็นลูก
พี่ครับถามเลยเพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะก่อนจะเข้าประเด็นเจาะไปในเรื่องของศัลยกรรม
ครับ เอาเลยมามามา ได้
ผมถามหน่อยว่าตอนนี้ไปเดินตลาดพ่อค้าแม่ขายเนี่ยยังจำพี่ก๊อฟได้ไหม
มันเดิน
จำได้ไปรอให้เขาทักเขาจะจำได้เหรอเราก็ก๊อฟมาแล้วครับ ก๊อฟมาแล้วครับ
เอาจริงๆนะรถเมย์ถามแทนพ่อค้าแม่ขายหลายคนสงสัยมากว่าทำไมถึงทำหน้าใหม่พี่
อ่า จ้า
เออเล่ามาเล่ามา
คืออย่างที่บอกไปเอาสั้นๆย่อๆเลยนะงั้นเล่าย่อๆอ่ะ
อืม อืม
ฟังกัน
มา
ไม่ไม่ไม่ย่อยืนเล่า
คือ อยากมีจมูกเหมือนคุณแม่คุณพ่อพี่ชายแค่นั้นเองคือจมูกพี่อ่ะคือมันเหมือนมันมันใหญ่ขึ้น
อ่า ค่ะ
เมื่อแปดปีที่แล้วอยู่ๆพี่โน่ก็มาทักว่าก๊อฟจมูกใหญ่ขึ้น
อ่า
เราก็เออเคยมันใหญ่ขึ้นจริงเหรอวะอะไรอย่างเงี้ย
เรา ไม่ไม่เชื่อ
จนมาเจอพี่เนี่ยเมื่อกี้พี่เหมียวยังทักอยู่เลยบอกเออจริงว่ะ เพราะว่าเล่นละครด้วยกันมานานมาก
เล่นละครด้วยกันมาเมื่อแบบสิบห้าปีก่อนอะแล้วพอมาเจอเจอรูปอีกทีก็หน้ามันเป็นอะไรวะ
ทำไมอยู่ดีๆจมูกก็ใหญ่ขึ้นอย่างเงี้ยเหรอพี่
ใช่ ไม่มีใครที่จมูกใหญ่ขึ้นในชีวิตพี่เพิ่งเจออีกอฟเนี่ยแล้วมันใหญ่จนจะเลยปากมันอะ
อืม ใช่แต่ว่าถ้าถามพี่พี่ก็ประมาณนึงไม่ไม่ได้ไม่ได้ซีเรียสอะไรมากแต่ว่ามันก็มีนิดนึงนะเวลาคนแซวอะไรอย่างเงี้ยแต่
เออ ครับ
เออ
ว่าสองปีที่แล้วอยู่ๆแม่ส่งไลน์มาหา
ว่า
เออ
แม่บอกก๊อฟทำจมูกไหมลูก
แม่ถามขึ้นมาเองเลย
คนจะได้ไม่รอพี่นึกออกไหม
อ๋อแม่
หัวอกคนเป็นแม่
เออแม่โถโถ
โถ
เออพี่ถึงได้เริ่ม
โถ
แม่
รู้สึกว่าเฮ้ยเอ้ยแม่แม่ค่อนข้างจะ ไม่ค่อย happy ตรงนี้เท่าไหร่เหมือนกันว่ะแล้วลึกๆแล้วเราก็เราก็รู้สึกมันใหญ่ขึ้นเรื่อยๆเหมือนกันน่ะก็เลยแบบเออไหนๆมีโควิดแล้วแล้วก็มันมีช่วงไทม์ไลน์ที่ละครมันปิดแล้วเดี๋ยวรอละคร
อืม อืม
อ๋อ
เปิดอยู่
ค่ะ
ก็เอองั้นก็ทำเลยละกันเออจบๆไป
ทำซะเลยละกัน
อ่ะ
พี่ก๊อฟถามหน่อยตอน
อืม
จ้ะ
นี้คุ้นหรือยังคุ้นชินกับหน้าเราไหมที่จมูกผมทำมาใหม่ๆอ่ะผมก็แบบนั่งดูมันทั้งวันทั้งคืนเหมือนกันนะ
ใช่ไหมใช่
เราอาจจะยัง
ใช่
ไหมเออเออ
ไม่ชินอันนี้ อันนี้พอใจกับสิ่งที่เราได้หรือยังพี่
นั่งดูมันนะ
ทำนานยัง
ผมทำตั้งแต่กระทงหลงทางจริงๆอะผมจมูกโด่งแต่ว่าจมูกผมว่ามันคดแล้วผมก็ไปตอกเอาสิวออก
กี่ปีแล้วกี่ปีแล้วของเอกี่ปีแล้ว
กระทงหลงทาง
ก็ตั้งปีสี่หนึ่งนะพี่
โอ
หลายปีเลย
ไม่ต้องแก้เลยเหรอไม่ต้องเลย
ยี่สิบ้เนี่ยไม่ครับแต่ว่ามันกระดูกมันก็โปแต่ว่าจริงๆมันคือเนื้อจริงไปแล้วพี่ตรงเนี้ย
อืม ดูไม่รู้สึก
แล้วก็มานั่งสังเกตดูหน้าตัวเองพี่ก๊อฟล่ะ
อืม ตอนตอนตอนของเอนานไหมกว่ามันจะรัดแกนรัดแกน
มันจะเข้าที่อ่ะ
เออ
ก็นานอยู่นะ
บวมไหม
แต่เห็น
บวมไหม
ในยุคนั้นไง
รถเมย์เห็นเพื่อนๆทำนะหลายคนก็ใช้เวลาค่อน
ในยุคนั้นด้วย
เออเขาบอกต้องหกเดือนไปแล้ว
ข้างนานบางทีครึ่งปีปีนึงเลย
เองก็ยังไม่ถึงเลยเพิ่งกี่เดือนสองเดือน
แล้วคนก็ก็จะถามตลอดเหมือนรถเมย์ว่าชินหรือยังชอบหรือยังตอบไม่ได้
อืม
รอหกเดือนก่อนแล้วเดี๋ยวมาบอก
เออ
ก็เปลี่ยนเปลี่ยน
รถเมย์รู้สึกว่ามันมีความละมุนขึ้นนะ
แต่พี่มีเมียแล้วนะเมย์เออ
เราเป็นผู้ใหญ่เราก็ให้อภัยน้องมันเด็ก
อ๋อก็ได้นี่พี่เมียคอยเตือนนะ
เราเนี่ยเราเนี่ย เอางี้ แล้วตอนนี้มันเฮงไหม เอาคำนี้ดีกว่า
งานมันก็เข้ามาปกติเป็นคนที่ไม่ได้หน้าหายไปไหนอยู่แล้วถูกไหม
เออ ใช่
อืม
ไอไอเซรั่มที่ขายอยู่มันก็ขายดีปกติเออ
เหมือน อ่ะพวกพี่เป็นกำลังใจ
ครับ
ในวงการบันเทิงเนี่ยเรามีศิลปินหน้าใหม่เพิ่มขึ้นความมั่นใจมัน
ขอบคุณครับ
ใช่
จะจะมาซึ่งความสุข
จ้ะ
อ่ะถ้างั้นเดี๋ยวช่วงหน้าจะพาไปหาอะไรกินนะเดี๋ยวเอามาหยำยำให้กินอยู่ตามมุมห้องเนี่ย
ได้ได้
เดี๋ยวเดี๋ยว
เขาไม่ใช่แมว
ขยำไม่กิน ไม่ยำไม่ย
ไม่
ไว้ที่มุมห้อง
ไม่อร่อยอย่างเดียว
ำเราจะเสิร์ฟอาหารรสเด็ดให้พี่
ดีด้วย
อืม
ก๊อฟแบบว่ามาขยำให้คุณได้กินตรงนี้เลย
บรรยากาศเขาก็ดี เอ
อืม
เออแต่ว่าจะเป็นอะไรช่วงหน้าค่ะ
อมันมียำยำ
ค่ะ
ตลาดสดพระรามสี่